สวัสดีครับผมคุณตั้มนะครับมิลาด สำนักงานใหญ่ศรีนครินทร์ครับวันนี้จะมาแนะนำ ตัวระบบ interface นะครับในเบนซ์ตัวใหม่ล่าสุด CLA นะครับ ตัวนี้ก็ใส่ interface แล้วก็ นี่นำทางนะครับแบบ touch screen หน้าจอเลย แล้วก็มีดิจิตอลทีวีนะครับเป็นรุ่นใหม่เป็นสี่เสาแล้วก็เล่นไฟล์หนังได้นะครับ ตัวนี้นะครับการใช้งานตอนนี้ผมอยู่ในหน้าของการเล่นแผ่นซีดีตัวรถอยู่นะครับ อันนี้เสียงเข้าทาง FM ครับ กดออกมานะครับ เลื่อนไปที่วิทยุนะครับ radio นะครับ อันนี้เราตั้งไว้ที่ 87.7 นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ พอเสียงเราเลือกเสียงเข้าแล้วปั๊บ เราก็ กดเข้าการใช้งานของตัวกล่อง interface นะครับผมเห็นไหมฮะ ก็แผนที่ touch screen ทั้งหมดนะครับ สามารถค้นหาตำแหน่งสถานที่ต่างๆได้นะครับ touch screen หมดเลย ตัวนี้ใช้งานไม่ยากครับ ถ้าเป็นคนที่ใช้พวกแผนที่อยู่แล้วของตัว iGo ก็ ใช้งานง่ายครับ นะฮะ นี่ลองหาซีคอนดู นะครับ นี่ฮะก็เจอผลลัพธ์ตรงนี้นะครับ เรากดเห็นไหมฮะ เต็มเลย นะครับ เราก็เลื่อนหานะครับซีคอนบางแคก็มีลองไปบางแคก็ได้ เห็นไหมฮะ แค่นี้เองแล้วกดนำทางไป นะครับ แค่นี้เองก็นำทางได้ละเวลาเราไม่ใช้เราก็ยกเลิกเส้นทางมันนะครับ แค่นั้นเองนะฮะเวลาไปดูดิจิตอลทีวีนะครับ เราก็ กด นะครับ เพื่อสลับไปที่ ดิจิตอลทีวี ตรงนี้ก็ใช้รีโมทในการควบคุมนะครับ ในการเปลี่ยนช่องต่างๆนะครับหรือว่าเล่นไฟล์หนังนะครับ พวก Full HD 1080 ก็ได้นะครับ ระบบเสียง 5.1 ก็ได้เล่นผ่าน USB ได้เลยในเกสนะครับ ก็จะมี USB ซ่อนไว้ให้ตรงส่วนนี้นะครับผม ก็การใช้งานไม่ยากครับ ถ้าเราต้องการออกไปหน้าหลักก็ กดอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยฮะ ปุ่มมันอยู่เป็นปุ่ม back ตรงคอนโซลตรงกลางแล้วกดแช่ไว้นะครับ มันก็ออกหน้าปกติ เราก็สามารถใช้งานได้นะครับ ตามปกติละ แต่ว่าเสียงแค่เข้าเป็น FM แค่นั้นเองนะครับ ฮะ นี่ฮะเข้า interface รอบหนึ่งก็กดแช่ไว้ การใช้งานก็มานี้นะครับสำหรับ พี่ๆท่านไหนฮะที่ใช้เบนซ์รุ่นนี้อยู่แล้วสนใจทำระบบ interface ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้เวลาทำก็ ไม่นานครับ ลองเข้ามาคุยกันดูนะครับทำได้หมด ยังไงก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมครับ สวัสดีครับ